ช่วงนี้มาติดตามข่าวในเรื่องเล่าเช้านี้กันต่อนะคะ เรื่องสภาพอากาศหลายๆ คนตั้งคำถามว่าอ้าวกรมอุตุประกาศให้เราเข้าสู่หน้าหนาวแล้วไม่ใช่หรือตั้งแต่ 30 ตุลาคมที่ผ่านมาทำไมถึงยังมีฝนตกลงมาอีกในช่วงนี้มีคำอธิบายค่ะอาจารย์รอยลจิตรดอนผู้อำนวยการสถาบันสารสนเทศน้ำและการเกษตรหรือว่าสสนก.อธิบายนะคะว่าเป็นเพราะว่าตอนนี้มีหย่อมความกดอากาศต่ำอันนี้หย่อมหนึ่งนะคะอยู่ที่บริเวณแหลมยวนเคลื่อนที่มาที่บริเวณกัมพูชาแต่ว่าหย่อมนี้เนี่ยกำลังไม่ค่อยแรงนักอีกหย่อมหนึ่งอยู่ที่บริเวณทะเลอันดามันค่ะอันนี้กำลังแรงเป็นร่องมรสุมมาพาดผ่านภาคกลางตอนล่างของเราค่ะหย่อมความกดอากาศต่ำคืออะไรก็คือฝนนั่นเองนะคะหย่อมความกดอากาศต่ำนี้อาจารย์บอกว่าเคลื่อนตัวเข้าสู่ภาคกลางตอนล่างก็เลยส่งผลให้ภาคอีสานตอนล่างภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างแล้วก็ภาคใต้ตอนบนมีฝนเพิ่มขึ้นแล้วก็ตกหนักด้วยบางแห่ง
ซึ่งก็คาดการณ์นะครับว่าฝนเหล่านี้จะพบในช่วงวันที่ 7-9 พฤศจิกายน และบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนก็จะแผ่กลับลงมาปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีกครั้ง แบบนี้ก็จะส่งผลให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็จะมีฝนจากการปะทะกันของมวลอากาศในระยะแรก
ค่ะ
ส่วนลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวเข้าสู่ภาคกลางตอนล่างพอดี ส่งผลให้แบบนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างหรืออีสานตอนล่างนะครับรวมถึงภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างแล้วก็ภาคใต้ตอนบนจะมีฝนเพิ่มขึ้นกับมีฝนตกหนักในบางแห่งนั่นเองครับ
ค่ะคือช่วงของการเปลี่ยนฤดูกาลเนี่ยหย่อมความกดอากาศต่ำที่เป็นหย่อมฝนหรือว่าอากาศที่ร้อนหน่อยเนี่ยนะคะพอไปปะทะกับความกดอากาศสูงจากจีนที่เริ่มแผ่ลงมาที่บ้านเราเนี่ยสองมวลอากาศนี้ที่แตกต่างกันร้อนกับเย็นเนี่ยมาปะทะกันมันก็จะเกิดฝนแบบนี้ก่อนแล้วในที่สุดอากาศก็จะเย็นลงในระยะต่อไปนะคะอาจารย์อธิบายว่าช่วง 10 ถึง 13 พฤศจิกายนความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจากจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมเหนือและอีสานจะค่อยๆอ่อนกำลังลงค่ะช่วงแถวๆวันที่ 11 พฤศจิกายนนะคะส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยจะยังมีกำลังแรงแล้วก็ยังมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำด้วยอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปเพราะฉะนั้นช่วงนี้อธิบายง่ายๆก็คือบ้านเรายังมีฝนอยู่ค่ะแล้วฝนจะลดลงก็คือช่วง 11 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะก็ถึงจะค่อยๆได้สัมผัสกับอากาศที่หนาวเย็นกันค่ะ
เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะภาคใต้ตอนบนนี่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลย
ใช่ค่ะ